สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่ครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับวันนี้เราก็จะมาทำการ เล่น Defense Stage กันนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่ก็ได้ทำการอัปเกรดปืนไปแล้วนะครับ ปืน ไปครับแล้วก็ไปลุยกันดีกว่าเฮ้ยแม่งเริ่มได้ชิ้นส่วนเอ็ดแล้วเว้ย ด่านหน้าด่านหน้า ไปครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกัน แล้วนี่มันเชี่ยเลยนะเต็มเลยเนี่ย ทำไมกูรู้สึกจุดมันแปลกๆไปวะเดี๋ยวเฮ้ยมันทำการเปลี่ยนบอกว่าทำไมรู้สึก จุดมันตะแหม่งตะแหม่งนะ นี่เดี๋ยวตัวไอ้ตุ๊บป่องตุ๊บป่องนั่นเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เรื่องดีแหละไอ้ชิปเจ็ตเดี๋ยว มึงอย่ามาใกล้กู ไม่เอานะเว้ยเฮ้ย โอ้ ดีนะปืนแรงไม่แพงได้ไงเฮ้ย ปืนแพงไม่แรงนะ <laughs> ปืนแรง แม่งกลับให้เรียบร้อยเลยกูเดี๋ยวเอาให้เรามายิงไม่ออก เกิดว่าบักด้วยกระดวยเป็ดอะไรเนี่ย ก็ถ้าปืนเราแรงมันก็ยิงง่ายนะพอนี้มันแรง power มันเพิ่มเยอะอยู่ เสียไปประมาณ 2,000 เหรียญครับ power เพิ่มมากับ200 เห็นชัดเลยว่า มันเพิ่มเยอะๆเดี๋ยวมันมากี่ทางวะเนี่ยกูดูก่อน เพื่อความชัวร์ มีความรู้สึกเหมือนตัวอะไรมันมาหาเปล่าวะเนี่ยกูรู้สึกแปลกใจแปลกใจเดี๋ยว มีหลุดมีหลุด อัพ damage เยอะๆเข้าไว้มันก็ยิงผ่านง่ายนะ โอ้โห2ตัว โอ้ไม่ใช่2ด้วย3โอ้ แต่ดีนะปืนมันแรงปืนไม่แรงก็ผ่านยากเหมือนกันนะถ้าปืนพอดีเหนื่อยๆพี่บอกเลยครับอันนี้ power มันเกินมาเยอะ มันก็เลยไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นะ wave ที่เท่าไหร่แล้ว wave 4ป่ะเนาะเฮ้ย wave 5แล้ววะเนี่ย โอ้โหโห มาแม่ง2ช่องทางเลยทีนี้ ต้องรีบไม่ต้องรีบก็ได้ทุกคน เฮ้ยทำไมมันยิงไม่ออกวะเฮ้ยชักท่าไม่ดีแล้วเดี๋ยว อยู่ดีๆแม่งกระสุนค้าง <laughs> โอ้โหโดนลุมตบกันตุ๊บตับตุ๊บตับ ก็ผ่านนะครับถ้าปืนมันแรงก็ผ่านง่ายหน่อยนะ โอเคครับก็ผ่านมาแล้วนะครับกับด่าน ที่14นะครับอ๋อคราวนี้ก็ได้เป็นส่วนแรนะครับ ใครก็สามารถมาฟาร์มกันได้นะเดี๋ยว ยังไงก็ เป็นไงครับ ถ้าเราปืนอัพสูงเนี่ยมันก็ผ่านง่ายนะ แต่เดี๋ยวหลังๆก็เริ่มยากแหละ <laughs> โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการ Defense Stage ด่านที่14นะครับ ถ้าใครชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำระบบสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ